ว่าพี่ตำแหน่งเกียร์ N ในรถโฟวิลเขามีไว้ทำอะไร เรามาดูด้วยกันครับว่าเกียร์ N มีประโยชน์อะไรบ้าง สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านครับผมสวัสดีนักขับโฟวิลทุกท่านครับ คลิปนี้ตอบคำถาม FC พอดีมี FC ท่านหนึ่งถามมาว่าพี่ตำแหน่งเกียร์ N ในรถโฟวิลเขามีไว้ทำอะไร เรามาดูด้วยกันครับว่าเกียร์ N มีประโยชน์อะไรบ้าง ดูกันเลยครับตอนนี้อยู่ไร่ทัชนนท์ครับ คลิปนี้ขอบอกไทยได้ครับผม <laughs> อยู่ไร่ทัชนนท์ สวนยางโนเมนครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ กันใน หน้าเก๋งแล้วครับหน้ารถ เราลอง นี้รถเราอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ H4 เอ้ย H2 ครับ H2 ด้านบนนะครับ H2 จะเป็นเกียร์ ขับเคลื่อน2ล้อหลังปกติทั่วไปครับผมความเร็วทั่วไปปกติ เราลองมาลองไล่ดูเกียร์ว่าตำแหน่ง N อยู่ตรงไหนแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรครับ อันดับแรกเรา จะเข้าเกียร์มาที่เกียร์ 4 wheel ครับ 4 wheel 4 H H4 ดึงมาด้านหลังครับเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ดึงมาด้านหลัง ครับหนึ่ง แล้วก็จะมีสัญญาณ 4 wheel ไฟโชว์ตรงนี้นะครับตรงหน้าจอหน้าปัดรถนะครับ หน้าปัดรถ 4 wheel H4 นี่ก็คือ วิ่งได้ด้วยความเร็วปกติทั่วไปครับเหมือนรถขับเคลื่อน2ล้อทั่วไปครับ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็จะ หนึบๆหน่อยนะครับผม ล้อจะฝืนๆหน่อยแต่ก็ไม่อันตรายแล้วครับ H4 แล้วเรามาขยับมาที่ตำแหน่ง N ครับตำแหน่ง N นี่คือปัจจัยนี่คือคำถามเลยครับว่าตำแหน่ง N มีไว้ทำอะไร นี่ครับซูมๆหน่อยซูมๆหน่อยกล้องบ่ซูม นี่ตำแหน่ง N ครับ ตำแหน่ง N นี่จะ ขยับจาก ตำแหน่ง H4 มาด้านขวาหาคนขับครับปั๊บแล้วก็ด้านหน้าไปหนึ่ง ปั๊บครับ N นี่จะแข็งๆหน่อยนะครับผม N นี้ก็จะว่างอยู่ไปคัดได้ครับ N นี้จะแข็งๆแล้วก็ จะว่างหมดเลยลอง เรามาลองเข้าเกียร์หลักปกติทั่วไปเดินหน้าครับ เกียร์หนึ่งครับ เราจะขยับไหม ไม่เลยครับ นิ่งสนิทครับ เกียร์โฟวิลก็ยังติดอยู่นะครับผม คลัตช์ก็ไม่ได้เหยียบครับ <laughs> นี่ครับ เราลองเข้าเกียร์ถอยดูครับจากตำแหน่ง N ของโฟวิลนะครับ ถอยแล้ว ลองเข้าขยับตัว ไม่ขยับเลยครับนิ่ง ไม่ว่าจะเข้าเกียร์อะไรนะครับผม ถ้าเกียร์โฟวิลอยู่ตำแหน่ง N ตำแหน่ง N ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเข้าเกียร์อะไรในเกียร์หลักของรถ ไม่สามารถขยับตัวได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ได้ครับผมนิ่งเลยครับ ต่อไปเราขยับจากตำแหน่ง N ไปที่ตำแหน่ง L4 คือขับเคลื่อน4ล้อแบบช้าๆโลครับแบบโล ก็ดันหน้าไปเลยครับ1กรึบหน้าเข้าไปแล้วครับ ดันไปด้านหน้า1กรึบนะครับ ไฟโฟวิลก็ยังโชว์อยู่นะครับผม เรามาลองเข้าเกียร์หนึ่งของหลักรถหลักแล้วก็เดินหน้าดูนะครับ ไปกันเลยนั่นขยับตัวแล้วครับ ขยับตัวแล้วครับ จอดครับ ต่อไปมาลองเข้าเกียร์ถอยกันดูนะครับ ถอยครับ ถอยตรงไปเลยครับถอยครับรถก็ยังถอยอยู่นะครับ เปิดเกียร์ว่าง สรุปก็คือตำแหน่ง N นี้ เป็นตำแหน่งว่างครับ ไม่ว่าจะใช้เข้าเกียร์อะไรเดินหน้าถอยหลังไม่ขยับเลยครับ นอกจากซะว่าเราจะอยู่ที่ตำแหน่ง L2 H4 L4 รถถึงจะขยับตัวได้นะครับตำแหน่ง N นี่คือว่างไม่ขยับ นิ่งเลยครับ น่าจะมีประโยชน์ตอนที่เรารถเสียโดนลากครับผม ลากเพื่อไม่ให้ เฟืองทุกเฟืองในรถของเราเป็นเฟืองฟรีครับเฟืองว่างก็คือไม่ขยับเฟืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองเกียร์หลักหรือว่าเฟืองเกียร์ ถอย เฟืองเกียร์โฟวิลก็จะไม่มีเฟืองขยับนะครับแต่ว่างหมดเลยครับผม ล้อทุกล้อจะฟรีจะว่างครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาไล่กันดูอีกรอบนึงครับผม เป็นการ เข้าฝึกโฟวิลในตัวด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง N L4 ครับผมดึงกลับมาที่ตำแหน่ง N N ก็ว่าง ดึงมาอีกก็จะมาตำแหน่งที่ เข้าเป็น H4 ไปแล้วครับนี่อยู่ H4 อยู่นะครับ ถ้าเราลงมาจาก นี่ตำแหน่ง L4 ครับ ถ้าลงมาจาก L4 มาที่ตำแหน่ง N แล้วก็ดึงมาอีกแป๊บนึงก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง H4 เลยนะครับผม H4 ก็ลองเข้าเกียร์รถดูครับแล้วก็เดินหน้าดู ขยับรถขยับตัวนะครับ ลองถอยดูครับ โอเคครับ ขยับตัวนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปที่ตำแหน่ง H2 กัน กึ๊บ H2 ดันหน้าหนึ่งทีครับ ไฟ 4 wheel สัญลักษณ์ 4 wheel ก็จะหายไปจากหน้าปัดหน้าจอนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับผม <laughs> น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะ ต่อไปตอนนี้ อยู่ตำแหน่ง H4 ครับเอ้ยตำแหน่ง L4 ไม่ใช่ดิ ตำแหน่ง H2 ตำแหน่ง H2 อยู่นะครับ ลองดึงมาที่ตำแหน่ง H4 ครับ ครับถึงที่ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีไฟโชว์ครับไฟ 4 wheel ต่อไปดันมาที่ตำแหน่ง N ครับผลักมาขวาหาคนขับครับ เดินหน้าไปหนึ่งทีครับ มีตำแหน่ง N ครับ เกียร์ก็ยังโชว์อยู่นะครับ แต่ว่า รถเราจะไม่สามารถขยับตัวได้ครับ ไม่ว่าจะเข้าเกียร์ไหนในรถครับผม เกียร์อะไรก็แล้วแต่ครับ ต่อไปผลักไปที่ตำแหน่ง L4 กัน L4 ก็ดันไปหนึ่งทีนะครับ ดันหน้าไปหนึ่งรอบนึงครับผม L4 L4 นี่ความเร็ว นี่จะช้าๆนะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมไม่ว่าจะวิ่งเกียร์ 5 หรือว่าเกียร์ 3 เกียร์ 4 ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม จะเหนื่อยๆเพราะว่าเฟืองทดกำลังจะสูงนะครับ ใช้สำหรับ ทางลาดชันทางเนินทางขรุขระหรือว่าทาง แบบ advance adventure เรียก adventure หน่อย แต่มีโคลนมีหล่มอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสนุกกันครับผม ครับผมก็เป็นอันว่าเกียร์ N ในตำแหน่งรถโฟวิล ถ้ารถเรายังปกติดีวิ่งงานได้ดีวิ่งสะดวก <laughs> ถ้ารถเรายังเป็นปกติดีไม่มีอะไรเสียหายก็อาจวิ่งได้ก็คือ เกียร์ N นี่แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ เป็นตำแหน่งว่างสำหรับทั้งเกียร์หลักทั้งเกียร์โฟวิลว่างหมดเลยครับผม ไม่ว่าถ้าเกียร์โฟวิลอยู่ตำแหน่ง N นี่คือจะเข้าเกียร์อะไรในรถเป็นเกียร์หลัก รถก็ไม่สามารถวิ่งได้ครับ ไม่ว่าจะถอยหรือจะเดินหน้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามไม่ได้นะครับผม ขยับตัวไม่ได้เลย นอกจากเราจะเข้าอยู่ตำแหน่ง H4 หรือว่า L4 รถถึงขยับตัวได้นะครับผม ก็คือ จะมีประโยชน์ในตอนที่เรารถเสียโดนลากก็คือให้ใช้ ควรอยู่ที่ตำแหน่ง เกียร์ 4 wheel ควรจะอยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับผม เพื่อที่จะ ให้รถลากได้คล่องตัวครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ พี่ๆ FC หรือว่าพี่น้องทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับผม ในกลุ่มโฟวิลเราก็ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
กับบรรยากาศ
บรรยากาศ
โอ้วิวภูเขาสลับซับซ้อน
โอ้ขี้ฟ้าเป็นฝนตกแท้เนาะมื้อแลงได้ยางบ่น้อมื้อแลง
โอ้ ภูเขาสลับซับซ้อน